ศูนย์เรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย บ้านสานฝันปันสุข จัดตั้งขึ้นโดยร่วมมือกันระหว่าง กศน. อำเภอจอมทอง สำนักงาน กศน. จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงาน กศน. มูลนิธิชาวดอยร่วมรู้รักสามัคคีเพื่อชีวิต สถาบันม่านฟ้า และมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย มีบทบาทและหน้าที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย มูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย สนับสนุนวิทยากรในการจัดกิจกรรมร่วมพัฒนารูปแบบการให้บริการในศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศน. ตำบลดอยแก้ว ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการ และรูปแบบการดำเนินชีวิตของชุมชน เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มเป้าหมาย มีการบูรณาการระหว่างวิถีชีวิต การทำงาน และการเรียนรู้ให้สอดคล้องเป็นเรื่องเดียวกัน กิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย บ้านสานฝันปันสุข ฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ตามมาตรฐานหลักสูตรของ กศน. และมาตรฐานสากล วัตถุประสงค์ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ สร้างและขยายภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการศึกษา และเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างสำนักงาน กศน. โดย ดร.สุรศักดิ์ อินศรีไกร เลขาธิการ กศน. ศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศน. ตำบลดอยแก้ว บ้านสานฝันปันสุข โดย ดร.จิตประภา ศรีอ่อน ตำแหน่งประธานกรรมการ มูลนิธิคณะภราดาเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย โดยภราดาเดชาชัย ศรีพิจารณ์ ตำแหน่งประธานมูลนิธิคณะภราดาเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย International Movement of Catholic Students Pax Romana Asia Pacific by Mr. William Noklek in his capacity as Asia Pacific Coordinator.
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยร่วมกันจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย ทั้งในและนอกพื้นที่ เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการจัดการศึกษาแห่งชาติและหลักสากล 2. เพื่อร่วมกันหล่อหลอม ผู้เรียน ผู้รับบริการ โดยผู้เชี่ยวชาญจัดกระบวนการเรียนรู้ สร้างการมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อม บนพื้นฐานแห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 3. เพื่อร่วมกันจัดตั้งและบริหารจัดการศูนย์ฝึกเยาวชนนานาชาติ ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์และจุดประสงค์ และขณะนี้ ศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศน.ตำบลดอยแก้ว บ้านสานฝันปันสุข ได้ดำเนินการขยายผลการดำเนินงาน ศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศน.ตำบลดอยแก้ว บ้านสานฝันปันสุข 2 วัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นศูนย์ฝึกเยาวชนนานาชาติ Transformative Education Platform.